ปัญหาประชากรอันเนื่องจากอัตราการเกิดที่ลดลงนั้น ถือเป็นปัญหาที่หลายๆประเทศกำลังเผชิญ ซึ่งหนึ่งในผลของมันจะทำให้จำนวนประชากรวัยทำงานลดลง และพลอยทำให้ผลผลิตหรือรายได้ของประเทศลดลงตามไปด้วย การ์ตูนญี่ปุ่นหลายเรื่องเลือกที่จะหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเล่า เรื่องที่ดังๆก็เช่น โคยทูอุโซหรือ Love and Lie ที่เล่าถึงอนาคตซึ่งรัฐบาลจะจับคู่ชายหญิงอายุ สิบหก ตามการคำนวณความเข้ากันได้ เพื่อให้ทั้งคู่แต่งงานกันในอนาคตและเพิ่มจำนวนประชากร โดยผู้ที่ไม่แต่งงานก็จะถูกลงโทษตามกฎหมาย แต่ผู้เขียนก็ยังรู้สึกว่าการ์ตูนที่เอาประเด็นนี้มาเล่านั้นยังขาดอะไรไปบางอย่าง แต่ก็นึกไม่ออกว่าอะไร จนกระทั่งมาเจอการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ใช้ประเด็นอัตราการเกิดนี้มาเล่าเรื่องราว ปัญหาคือการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนเรท สิบแปด อัพ ดังนั้นผู้เขียนจะไม่ขอบอกชื่อเรื่องแต่จะขอลงชื่อกลุ่มผู้วาดไว้เพื่อเป็นเครดิต โดยกลุ่มผู้วาดนั้นใช้ชื่อว่า Freedom Profit
หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม ช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ หรืออ่านต้นฉบับตัวหนังสือได้ที่ Facebook เพจบทความตามใจฉันตามลิงก์ใน description
เรื่องราวในการ์ตูนนั้นเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น ในยุคที่อัตราการเกิดคาดว่าจะตกต่ำร้ายแรงมาก เริ่มต้นเรื่องโดยการแสดงให้เห็นภาพของเหล่านักเรียนหญิง คาดว่าอายุอยู่ในระหว่างช่วงม.ปลาย นั่งอยู่ในห้องเรียนเหมือนกำลังจะเริ่มชั้นเรียน แต่คนที่ยืนอยู่หน้าชั้นซึ่งควรจะเป็นครูกลับไม่ใช่ครูแต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแทน เจ้าหน้าที่คนนั้นมาถึงก็กล่าวว่าพวกเธอคือเหล่านักเรียนหญิงที่ได้รับการตรวจสอบแล้วว่ามีกรรมพันธุ์ที่ดีและได้รับเลือกให้เข้าชั้นเรียนพิเศษนี้ หน้าที่ของพวกเธอจะไม่ใช่การเรียนแต่เป็นแม่พันธุ์ มาถึงก็ลดทอนความเป็นมนุษย์เลยทีเดียว และแน่นอนว่าเหล่านักเรียนหญิงก็ต้องปฏิบัติตามกฎของโปรแกรมพิเศษนี้ กฎมีอยู่ว่าตั้งแต่วันถัดไปผู้ชายทุกคนในโรงเรียนนี้หากต้องการจะวูฮูกับพวกเธอ ฝ่ายหญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ สำหรับคนที่ไม่ทันนะครับ วูฮูเป็นศัพท์ในเกม The Sims ไว้เรียกถึงกิจกรรมที่สำหรับไว้เพิ่มจำนวนประชากร แต่ถ้าเรามองกฎนี้ให้ลึกลงไป นี้ก็คือการที่รัฐบาลอนุญาตให้ผู้ชายในโรงเรียนสามารถวูฮูกับพวกเธอได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงความยินยอมของฝ่ายหญิง หรือถ้าพูดแรงๆหน่อยก็คือเป็นการอนุญาตให้ฝ่ายชายสามารถกระทำในสิ่งที่ไม่สามารถพูดเป็นคำออกมาใน YouTube ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย กฎข้อต่อมาคือเงื่อนไขการจบการศึกษา ก็ง่ายๆมากครับก็คือหากฝ่ายหญิงตั้งครรภ์ก็จะจบการศึกษาจากโปรแกรมพิเศษนี้ไป ถึงตรงนี้ผู้ฟังหลายๆคนก็คงนึกอยู่ในใจว่ามันก็แนวการ์ตูน สิบแปด อัพทั่วไปใช่ไหม ก็ใช่ ใช่ครับ ใช่ แต่จุดที่ผู้เขียนรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนใจและไม่ค่อยพบเห็นประเด็นนี้ ในเรื่องอื่นๆก็คือเรื่องของผลประโยชน์ ผู้เขียนเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเราอาจจะสั่งอาจจะบังคับได้ แต่เขาก็มีสิทธิ์หรือพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำตามก็ได้ สิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยยอมทำตามมากที่สุดคือผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่แลกเปลี่ยนกัน กฎข้อต่อมาก็จะมีอยู่ว่า เมื่อฝ่ายหญิงตั้งครรภ์เธอจะได้รับส่วนแบ่งรายได้จากฝ่ายชายที่มาวูฮูด้วยกับเธอทุกคน ย้ำทุกคนที่มาวูฮูกับเธอ คนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตของฝ่ายชาย โดยคาดว่าจะแบ่งจ่ายเป็นรายเดือน สมมติว่านักศึกษาจบใหม่มีทำงานมีเงินเดือน สองหมื่น แล้วกัน ถ้าต้องหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ สองร้อย บาท ก็เป็นจำนวนที่ไม่เยอะมาก อาจจะพอๆกับค่าโทรศัพท์รายเดือน หรืออาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำ แต่สมมุติว่าถ้าเพอวูฮูกับผู้ชาย สิบ คนล่ะ ก็คูณ สิบ เข้าไป ก็กลายเป็นเดือนละ สองพัน บาทละ ถ้า ห้าสิบ คนล่ะ ก็คูณ ห้าสิบ ก็จะกลายเป็นได้ เธอก็จะได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เรื่อยๆ ตลอดชีวิต แล้วถ้าเกิดฝ่ายชายบางคนเกิดประสบความสำเร็จในชีวิต กลายเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ เป็นนักกีฬาชื่อดัง หรืออะไรทำนองนี้ที่เขามีรายได้ต่อเดือนมหาศาลล่ะ ผู้ฟังคนจินตนาการได้ว่าการที่อยู่เลี้ยงลูกโดยไม่ต้องทำงาน แล้วก็มีเงินรายเดือนจำนวนมากส่งมาให้กับตนเองนั้นเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่า เป็นชีวิตที่น่าจะ มีความสุขในระดับหนึ่งทีเดียว เรียกว่า จะบอกว่าเป็นหนูตกถังข้าวสารเลยก็ว่าได้ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่นักเรียนหญิงผู้ถูกเลือกนั้นจะมีกลุ่มคนที่ยินดีหรือดีใจที่ได้รับเลือกด้วย เช่นเพื่อนของนางเอก ที่เธอเล่าว่าเมื่อทางบ้านรู้เรื่องนี้ก็ดีใจกันทั้งบ้าน วันต่อมาเมื่อโปรแกรมเริ่มขึ้น ผู้ฟังก็คงพอจะเดาออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสาวๆเหล่านั้น ผมขอยกประโยคที่นางเอกอธิบายไว้มาเล่าดีกว่า เพราะว่าค่อนข้างชัดเจนและเห็นภาพทีเดียว เธอเล่าว่าพวกนักเรียนชายเนี่ย ปฏิบัติกับพวกเธอไม่ต่างอะไรกับของเล่นเลย ซึ่งของเล่นอะไรเราก็รู้ๆกันอยู่ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าเหล่าผู้หญิงจะไม่มีความเสี่ยง ความเสี่ยงที่ว่ากันก็คือเกิดตั้งครรภ์เร็วเกินไป จำเพื่อนนางเอกได้ไหมครับ ในวันแรกนั้นเธอวูฮูกับผู้ชายไปทั้งหมดสี่คน แล้วพอผ่านไป คือในโปรแกรมนี้ทุกเช้าตอนนักเรียนหญิงเข้ามาเนี่ยก็จะมีการตรวจเป็นการเหมือนให้เดินผ่านเครื่องตรวจโลหะแหละ แต่ว่าเป็นแทนที่จะตรวจจับโลหะก็จะเป็นการตรวจการตั้งครรภ์แทน ก็คือสรุปก็คือวันแรกเธอวูฮูไปได้สี่คน วันต่อมาเธอเดินเธอเดินผ่านเครื่องตรวจ เครื่องตรวจดัง ซึ่งนี่ทำให้เพื่อนนางเอกเนี่ยค่อนข้างผิดหวังมาก เพราะ เพราะรายได้ที่เธอจะได้รับเนี่ยก็คงมันจะไม่ได้มากอะไรเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้ก็ทำให้นางเอกและก็สาวๆคนอื่นในโปรแกรมเนี่ยระวังตัวมากขึ้น และก็พยายามที่จะไม่ให้ตั้งท้องเร็วเกินไป หลังจากนั้นเรื่องราวก็ดำเนินไปเป็น time skip ประมาณหนึ่งเดือนต่อมา ผู้หญิงในชั้นเรียนก็เริ่มทยอยตั้งท้องจบการศึกษาไปทีละคนละคน แต่ปัญหาคือนางเอกก็ยังไม่ท้องเสียที แถมที่น่าสนใจคือเหล่าผู้ชายที่ตอนแรกแห่กันเข้ามาหา ตอนนี้กลับลดลงมากและลดลงเรื่อยๆ ไม่เข้าหาเหมือนที่เคย กลับกลายเป็นว่าฝ่ายหญิงจะต้องเข้าหาฝ่ายชายเสียอย่างนั้น ซึ่งรวมถึงนางเอกด้วย และไม่นานก็ได้คำตอบกลับมาว่าทำไมฝ่ายชายถึงไม่เข้ามาหาเธอเหมือนแต่ก่อน คือเนี่ยโดยคำตอบเนี้ยได้มาจากผู้ชายคนหนึ่งที่นางเอกเข้าหา แล้วก็ปฏิเสธที่จะบูฮู โดยเขาเนี่ยได้อธิบายว่าตอนแรกเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก รัฐบาลบอกพวกเขาว่านักเรียนหญิงห้องเนี้ยวูฮูได้เต็มที่เลยนะ พวกเขาก็จัดไปเต็มที่จนสมใจ แต่หลังจากความอยากได้รับการเติมเต็ม สติและความคิดก็เริ่มกลับมา แล้วพวกเขาก็พบว่าพวกเขากำลังจะอิบอาย มีเพื่อนๆหลายคนที่โดนหักรายได้จำนวนมาก เพราะไปวูฮูกับสาวๆหลายคน แล้วพอสาวๆเหล่านั้นตั้งท้องเนี่ย เขาก็ต้องจ่ายส่วนแบ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนสาวๆเหล่านั้น ซึ่งคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเขาโดนไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะถูกหักไปเรื่อยๆทุกเดือนตลอดชีวิต เขาเลยพอกันทีไม่เอาอีกแล้ว อย่างไรก็ตาม นางเอกก็สามารถหาคนที่ยินดีจะวูฮูกับเธอได้สำเร็จและตั้งครรภ์จบการศึกษาในที่สุด ในการ์ตูนนั้นผู้วาดได้สรุปเรื่องราวโดยการให้นางเอกกับเพื่อนที่ท้องโตแล้วเดินคุยกันไประหว่างทาง โดยเพื่อนนั้นพูดประมาณว่าอิจฉานางเอกที่มีผู้ชายมาวูฮูด้วยมากถึง ห้าสิบแปด คน โดยจำนวนหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นคนของชมรมซูโม่ทั้งชมรม ซึ่งโดยรายได้ของนักซูโม่โดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่ง ล้านเยน สมมติว่าทั้งชมรมเนี่ยมี สิบ คนได้เข้าวงการ ก็จะตกเดือนละ หนึ่งแสน เยน หรือ สองหมื่นสี่พัน บาท แล้วนี้ยังไม่รวมคนอื่นๆอีก เรียกได้ว่าจากนี้ไปนางเอกสามารถมีชีวิตและเลี้ยงลูกอยู่ได้อย่างสุขสบายทีเดียว ส่วนเพื่อนนางเอกก็ถูกวางตัวไว้ให้เล่าว่าคนที่จบการศึกษาไปแล้วนั้นสามารถกลับเข้าโปรแกรมอีกครั้งได้ แต่เงื่อนไขสิทธิประโยชน์จะลดลงจากเดิม ทว่าเพื่อนนางเอกก็เล่าว่าตนไม่มีทางเลือก ด้วยส่วนแบ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากคนสี่คนนั้น ไม่มีทางที่จะพอในการดำรงชีวิตและดูแลลูกได้ และเรื่องราวก็จบลงตรงนี้ จุดที่น่าสนใจคือ เมื่ออ่านจบแล้ว ผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดในเรื่องก็คือรัฐบาล ลองคิดดู แค่ออกกฎหมายและจัดโปรแกรมชั้นเรียนพิเศษนี้ เสียค่าดำเนินการและก็ส่งเจ้าหน้าที่มาจัดการไม่กี่คน จำนวนการเกิดของประชากรก็เพิ่มขึ้น เงินสวัสดิการที่ให้ฝ่ายหญิงรวมถึงค่าเลี้ยงดูบุตร ก็ไม่ต้องควักออกมาเอง เพราะพวกนักเรียนชายกัดมันที่ไม่ทันคิดเป็นคนจ่ายให้ แล้วพอพวกนักเรียนชายโดนหักรายได้มากๆเข้า เขาก็ไม่มีทางเลือกที่จะต้องทำงานมากขึ้น เพื่อให้มีรายได้มากขึ้นพอเลี้ยงดูตัวเอง ก็กลายเป็นว่าผลผลิตของประเทศก็จะมากขึ้นตาม มีแต่ได้กับได้ และนี่คือการ์ตูนที่ยกประเด็นจำนวนการเกิดมาเล่าที่ผู้เขียนสนใจ สาเหตุเพราะเป็นไม่กี่เรื่องที่ยกเอาค่าครองชีพของแม่และบุตร มาเล่าถึงอย่างจริงจังและน่าสนใจกว่าเรื่องอื่นๆที่เคยผ่านตา